ตามการรายงานสดจากพื้นที่ณเวลานี้ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ทวงคืนแผ่นดินไทยที่หนองจานกับหนองหญ้าแก้วเป็นอย่างไรบ้างไปติดตามกับผู้สื่อข่าวของเราคุณอิทธิพัฒน์ปิ่นระโรจน์ครับ
ค่ะ คุณอิทธิพัฒน์เชิญค่ะ
ทั้งสองท่านครับตลอดจนช่วงเช้าจนถึงเวลานี้ครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีครับชาวกัมพูชาที่อยู่ในบ้านหนองจานครับยังไม่อพยพออกไปขณะเดียวกันเมื่อช่วง สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมาครับอาจารย์วีระกลับมาตามคำยืนยันนะครับแล้วก็มายืนยันตรงจุดบริเวณนี้ว่าวันพรุ่งนี้จะเดินหน้าในการขับเคลื่อนครับหลังจากที่ชาวกัมพูชาไม่อพยพออกไปและการบังคับใช้กฎหมายก็ยังคงไม่เกิดขึ้นนะครับ ไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับหลังจากที่ตลอดทั้งวันครับมีปฏิบัติการครับไม่ว่าจะเป็นการเก็บทุ่นระเบิดครับรวมถึงชาวบ้านประชาชนที่เดินทางมาให้กำลังใจทหารทั้งที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วครับขณะเดียวกันครับภารกิจสำคัญในวันนี้ก็คือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดครับโดยพลโทวรยศเหลืองสุวรรณครับแม่ทัพภาคที่หนึ่งครับได้ลงพื้นที่ตั้งแต่ช่วงเช้าแล้วติดตามสถานการณ์บัญชาการเหตุการณ์ด้วยตัวเองนะครับในพื้นที่แห่งหนึ่งในชายแดนสระแก้วแล้วก็ยังเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าพบกับแม่ทัพภาคที่หนึ่งซึ่งแม่ทัพภาคที่หนึ่งก็ให้กำลังใจกับชาวบ้านโดยผู้ที่เข้าพบนะครับก็เป็นชาวบ้านที่ถูกบุกรุกที่ดินมานานกว่า สี่สิบ ปีครับแม่ทัพยังขอให้ประชาชนมีความปลอดภัยขณะที่ชาวบ้านก็เข้าไปจับไม้จับมือแล้วก็ให้กำลังใจกับแม่ทัพภาคที่หนึ่งในการปฏิบัติหน้าที่ด้วยครับ
กอดหน่อยนะคะ นะคะสู้ๆนะคะ
อ๋อที่จะดำเนินการ พี่แป๊ะยังไม่ยังไม่เข้าพื้นที่ครับก็ช่วงช่วงนี้
ขอบคุณมากค่ะ สู้ๆนะคะ เช่นกันเช่นกัน ได้ได้ได้ปฏิบัติหน้าที่มีแม่ทัพอยู่ก็แบบใช่มีแม่ทัพอยู่ก็มีแม่สบายแล้ว
ภารกิจสำคัญในวันนี้ก็คือการเก็บกู้ทุ่นระเบิดโดยเฉพาะหน่วยเฉพาะกิจ สิบสอง เดินหน้าปฏิบัติการเพื่อความปลอดภัยของประชาชนชายแดนนะครับแม้ว่าจะมีเสียงคัดค้านจากทางฝ่ายกัมพูชามีชุดตรวจค้นวัตถุระเบิดถึง สี่ จุดครับพร้อมอุปกรณ์รถถากถางหุ้มเกราะ ดี ไฟ ดำเนินการเน้นย้ำความจำเป็นเร่งด่วนเคลียร์พื้นที่เสี่ยงภัยครับให้ปลอดภัยสูงสุดเพื่อให้ชาวบ้านกลับเข้าไปทำกินพื้นที่ทางการเกษตรได้และก็ตอกย้ำด้วยนะครับว่าพื้นที่ที่ดำเนินการเป็นแผ่นดินราชอาณาจักรของไทยและจากการถากถางพื้นที่ปลอดภัยปรากฏว่าวันนี้ได้เพิ่มเติม สาม หมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบหก ตารางเมตรครับขณะเดียวกันช่วงบ่ายที่ผ่านมาครับคณะ ไอ โอ ที ผู้สังเกตการครับของฝ่ายไทยนำโดยพลจัตวาซัมซุนริซันบินมูซาผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารมาเลเซียประจำกรุงเทพมหานครนะครับในฐานะหัวหน้าคณะครับก็ลงไปติดตามการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองยาแก้วซึ่งเป็นพื้นที่ดินของชาวบ้านที่รับการจัดสรรนะครับแต่ว่าถูกชาวกัมพูชาบุกรุกจนไม่สามารถเข้าไปทำกินได้ครับและการลงพื้นที่ไปครั้งนี้ก็ปรากฏว่าคณะ ไอ โอ ที ของฝ่ายไทยไม่พบกับคณะ ไอ โอ ที ของฝ่ายกัมพูชานะครับที่ก่อนหน้านี้ครับผู้ว่าอุมไรไตครับพาคณะ ไอ โอ ที มาดูการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของฝั่งไทยเหมือนกันแต่ก็ปรากฏนะครับว่ามีรายงานทางกัมพูชาเนี่ยก็ไปรายงานอ้างว่าไทยฝ่าฝืนในหมู่บ้านเปรยจันทร์ครับทหารไทยติดอาวุธเข้ามาในดินแดนกัมพูชาถึงสองครั้งในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาทีและครั้งที่สอง สิบสามนาฬิกาห้านาทีนะครับและก็ยังพบว่ามีสื่อกัมพูชาชาวบ้านกัมพูชาครับรวมถึงสื่อมวลชนต่างประเทศเข้ามาสังเกตการอยู่ตรงบริเวณนั้นด้วยนะครับและมีความพยายามที่จะส่งเสียงโห่ร้องกลับมาครับ หลังการเข้าไปสำรวจของคณะ ไอ โอ ที ไทยครับทีมข่าวเดินทางกลับออกมาครับก็ไปเจอกับเจ้าของบ้านครับที่วันนี้ทหารเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดให้เธอแสดงความดีใจมีรอยยิ้มออกมาอย่างชัดเจนเลยนะครับเพราะว่าเธอมีที่ดิน สิบสี่ ไร่ครับเป็นที่นาแต่ว่าถูกทหารเขมรเนี่ยนำไปปลูกลำไยระยะหลังเธอก็เข้าไปทำกินไม่ได้ถูกข่มขู่ครับเธอขอบคุณแม่ทัพภาคที่หนึ่งนะครับที่ช่วยเดินหน้าในการทวงคืนที่ดินให้ชาวบ้านหลังจากที่เฝ้ารอให้ผลักดันครับหลังจากนี้ก็รอให้ผลักดันชาวกัมพูชาที่บุกรุกออกไปและก็อยากให้สร้างรั้วกั้นให้ชัดเจนครับ
สี่ไร่
แต่ที่ผ่านมามันมีระเบิดไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหมแถวนี้เขาก็ไปไปย้ำ
เพราะว่าเคยไปเลี้ยงวัวอยู่ในนั้นอยู่ตรงที่พี่นะพี่เคยเอาวัวเอาอะไรไปเลี้ยงอยู่
อ๋อ แต่แต่ก็คือไปตรวจซ้ำก็ถือว่าสร้างความสบายใจ
แต่ว่าพักหลังไม่กล้าเข้าไปเลยกลัวเหมือนกันตั้งแต่เขมรมันไม่ให้ไปแล้วกลัวมันบอกว่าถ้าไปแล้วมันไม่ดีเลยถ้าใครไม่เชื่อมันมันจะเอาระเบิดมาวางเราก็ไม่เคยเข้าไปเลย
เพราะว่า อืม
แต่ว่าเขมรเลี้ยงวัวให้เราเราก็ไปดูอยู่ที่ละที่เราน่ะเราก็มองเห็นว่ามัน
อืม อืม
เลี้ยงได้ไปมาหาสู่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรที่ตรงนั้นน่ะนะแต่เขาไปเก็บกู้ซ้ำก็ดีนะ
ฮะ อืม อืมอืม จ้ะพอมาวันนี้เราก็รู้สึกแบบนะมีอย่างน้อยก็มีความชัดเจนเนาะ
อืม อ่าดีใจ ใช่มีความหวังเนาะเราก็มีความหวัง
อืม อืม อืม
เผื่อเราได้บ้าง
ทีนี้ก็เหลือ ทีนี้ก็เหลือแต่รอให้แค่เขาออกไป
อ่ารอเขามอบถ้าได้จริงๆคือเขาต้องมามอบคือเจ้าหน้าที่ต้องมามอบให้เราอีกทีหนึ่งว่าเออเก็บกู้ระเบิดเสร็จแล้วนะทำได้แล้วนะเหมือนกับที่อื่นๆที่เขาทำ
อืม อืม อืม
เข้าไปเลย
หลังจากที่มีการเฝ้าจับตาสถานการณ์นะครับเพราะว่ามีการคาดการณ์ว่าหลังจากที่คณะ
แต่ว่า
ไอ โอ ที ของทั้งสองประเทศเดินทางกลับไปแล้วชาวกัมพูชา อาจจะออกมาเคลื่อนไหวแต่จากการสังเกตการและติดตามนะครับปรากฏว่ามีฝนตกลงมาด้วยครับแล้วก็ไม่พบว่าชาวกัมพูชานั้นออกมาเคลื่อนไหวในช่วงค่ำจนถึงเวลานี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางที่บ้านหนองจานและบ้านหนองย่าแก้วครับซึ่งก็ต้องติดตามสถานการณ์กันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ครับที่ทางฝั่งไทยก็จะมีชาวบ้านที่เดินทางมาให้กำลังใจแล้วก็ติดตามสถานการณ์นะครับหลังจากที่ครบเส้นตายการทวงคืนบ้านหนองจานโดยเฉพาะในภาคประชาชนครับที่วันพรุ่งนี้นายวีระสมความคิดครับก็จะมาแถลงข่าวพร้อมกับนำชาวบ้านนะครับที่ระบุถึงแนวทางในการเคลื่อนไหววันพรุ่งนี้นายวีระยังไม่เปิดเผยถึงแผนการนะครับแต่ว่าบอกว่าจะมาแถลงความชัดเจนในวันพรุ่งนี้ครับและนี่คือสถานการณ์ล่าสุดครับที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วครับกลับไปที่คุณลพีพันธ์คุณยุคนครับ
ขอบคุณคุณอิทธิพัฒน์นะคะยังคงเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่บ้านหนองจานบ้านหนองย่าแก้วจนถึงตอนนี้ สิบแปดนาฬิกาเกือบสามสิบนาทีแล้วนะคุณยุคนนะก็ยังปกติดีค่ะชาวกัมพูชามีไหมก็มีแต่มายืนสังเกตการณ์ทีนี้เราพาคุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศหรือว่าการเก็บกู้ทุ่นระเบิดของทหารกองทัพภาคที่หนึ่งถึงแม้ว่ากัมพูชาเนี่ยจะส่งหนังสือมาบอกว่าไม่นะไม่อนุญาตให้เข้ามาในลักษณะของการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพราะว่ามันจะต้องไปคุยในเวที เจ บี ซี ต่างๆนานาก็ตามแต่ไทยยืนยันว่าชี้แจงแล้วแล้วพื้นที่ที่เข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดคือพื้นที่ประเทศไทยนะคะไม่ใช่พื้นที่ของกัมพูชาหรือว่าพื้นที่ทับซ้อนคุณผู้ชมก็เลยเดินหน้าในการปฏิบัติการอย่างต่อเนื่องเราไปดูสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาที่โคกสูงสระแก้วคือวันนี้ครบกำหนดละเส้นตายที่บังคับใช้กฎหมายตามพรบป่าไม้แล้วก็กฎหมายเข้าเมืองกำหนดให้ชาวกัมพูชาในพื้นที่บ้านหนองจานหนึ่งร้อยสามสิบห้าหลังคาเรือนต้องอพยพออกจากพื้นที่ที่ชาวกัมพูชาบุกรุกแผ่นดินของประเทศไทย คือตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงตอนนี้ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆนะคะชาวกัมพูชาก็ไม่ได้อพยพออกไป กองทัพภาคที่หนึ่งโดยกองกำลังบูรพาเขาก็เข้าไปดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่เพื่อจะสร้างความปลอดภัยตามแนวชายแดนให้ดูภาพมุมสูงจากการบินตรวจการของกองกำลังบูรพานะคะก็พบว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเลยคุณผู้ชมก็มีชาวบ้านมีสื่อมวลชนทยอยเข้ามาในพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ คนบ้านหนองจานก็สงบค่ะมีทหารไทยประจำการอยู่ประมาณ ห้าถึงหก นาย สื่อท้องถิ่นของกัมพูชาเขารายงานนะคะว่าชาวบ้านฝั่งกัมพูชาส่วนใหญ่ยังไม่ยอมอพยพออกจากพื้นที่ ข้อมูลชาวบ้านฝั่งไทยที่ติดตามความเคลื่อนไหวก็บอกนะคะว่าฝั่งบ้านโจกเจยในกัมพูชามีชาวกัมพูชาบางส่วนเขาเตรียมจะย้ายออกแต่ส่วนใหญ่ที่ยังอยู่เป็นทหารนะคะแต่แฝงตัวว่าเป็นชาวบ้านเพื่อจะคอยดูสถานการณ์แล้วก็เฝ้าสังเกตการณ์ ชาวบ้านที่เขาอยู่ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเขาก็ใช้ชีวิตตามปกติก็เตรียมพร้อมนะในลักษณะของการอพยพในเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาแล้วโดยเฉพาะกลุ่มเด็กกลุ่มผู้สูงอายุแม้จะมีบังเกอร์หลบภัยแบบนี้อยู่ภายในหลายหมู่บ้านแต่หลายคนก็ยืนยันว่าถ้าสถานการณ์มันไม่ปลอดภัยก็พร้อมจะอพยพออกจากพื้นที่ทันทีค่ะ หลังครบกำหนดเส้นตายตั้งแต่ช่วงเช้ามาจนถึงตอนนี้ไม่มีท่าทีเลยว่าชาวกัมพูชาเนี่ยที่บุกรุกอยู่ในหนองจานหนองหญ้าแก้วจะออกจากพื้นที่นะคะแต่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็สั่งให้ฝ่ายปกครองนำป้ายประกาศเนี่ยแหละค่ะเอามาติดไว้เลยที่บ้านหนองจานแจ้งให้ประชาชนทราบถึงขั้นตอนการดำเนินการว่าจะมีสามขั้นตอนด้วยกันก็คือจะมีเส้นตายมีเรื่องของเหตุผลเบื้องหลังแล้วก็การมอบอำนาจเต็มให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อไปปฏิบัติสอดคล้องกับแนวทางที่คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีมหาดไทยเคยบอกนะคะว่าให้ชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่ตามข้อตกลงเดิมเป็นผลจากการประชุม จี บี ซี ที่ทั้งสองฝ่ายเห็นชอบให้ถอนอาวุธถอนกำลังปราบสแกมเมอร์แล้วก็ร่วมการบริหารจัดการสถานการณ์ชายแดนขั้นตอนสุดท้ายของแผนนี้ก็คือมอบอำนาจเต็มให้หน่วยงานหลักไม่ว่าจะเป็นกลาโหมกระทรวงการต่างประเทศผู้ว่าสระแก้วกองบัญชาการกองทัพไทยและกองทัพภาคที่หนึ่งผ่านกองกำลังบูรพานะคะดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลเด็ดขาดแล้วก็เป็นเอกภาพด้วยค่ะ
เราไปดูความเคลื่อนไหวของฝั่งกัมพูชาซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านหนองหญ้าแก้วกันบ้างนะครับตั้งแต่ช่วงเช้าพบว่าเกิดความเคลื่อนไหวของกัมพูชามากขึ้นทั้งชาวบ้านทั่วไปสื่อมวลชนรวมไปถึงพระสงฆ์แต่เป็นพระจริงหรือไม่จริงไม่รู้นะครับเด็กผู้หญิงผู้สูงอายุถูกระดมขึ้นรถตู้ทยอยเดินทางเข้ามายังบ้านเปรยจันทร์ซึ่งอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับหนองหญ้าแก้วเพื่อเตรียมความพร้อมปักหลักในพื้นที่ตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืนขณะเดียวกันตลอดแนวชายแดนฝั่งบ้านเปรยจันทร์กัมพูชาได้เสริมกำลังทหารเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเช่นกันนะครับโดยพบการเคลื่อนไหวของกองกำลังพลจำนวนหนึ่งเข้ามาประจำจุดเฝ้าระวังตามแนวตะเข็บชายแดนสอดคล้องกับข้อมูลทางการทหารที่ยืนยันนะครับว่าฝั่งกัมพูชายังคงรักษากำลังในพื้นที่เต็มอัตราศึกครับ ขณะที่บ้านโจกเจยซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับบ้านหนองจานจากภาพโดรนตรวจภาพมุมสูงเหนือหลักเขตแดนที่ สี่สิบหก ก็พบนะครับว่ามีทหารกัมพูชาจำนวนหนึ่งประจำจุดสังเกตการอย่างใกล้ชิดและเฝ้าติดตามทุกความเคลื่อนไหวของฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะครับขณะเดียวกันวันนี้สถานการณ์เป็นไปตามที่ฝ่ายไทยคาดการเอาไว้หมดเลยนะครับโดยทางกัมพูชาจังหวัดบันเตียเมียนเจยจะยังไม่ส่งแผนอพยพ หรือปฏิบัติตามข้อตกลง จี บี ซี แต่อย่างใดแถมยังคงมีความเคลื่อนไหวเชิงสัญลักษณ์เพิ่มเติมนั่นก็คือนายอุมเรียไตรผู้ว่าราชการจังหวัดบันเตียเมียนเจยพร้อมกับคณะผู้สังเกตการได้ลงพื้นที่ตรวจสอบทั้งบริเวณหนองจานหนองหญ้าแก้วอีกรอบหนึ่งนะครับซึ่งนับเป็นการลงพื้นที่มากกว่าสิบครั้งแล้วในรอบเดือนที่ผ่านมาเท่านั้นเองครับ
แม้ว่าทางการกัมพูชาเนี่ยจะส่งหนังสือขอให้ไทยระงับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านหนองจานและก็บ้านหนองหญ้าแก้วให้เหตุผลว่า การจะเข้าไปเก็บกู้ทุ่นระเบิดของกองกำลัง บูรพาของไทยเนี่ยนะขัดต่อเจตนารมณ์ความร่วมมือตามที่สองประเทศตกลงในการประชุม จี บี ซี เมื่อ สิบ กันยายนแล้วก็ขอให้รอคำสั่งผู้มีอำนาจระดับสูงก่อนดำเนินการแต่วันนี้ค่ะพันเอกชัยณรงค์กาศรีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจที่ สิบสอง กองกำลังบูรพาก็นำกำลังลงพื้นที่นั่นแหละไปที่แนวลวดหนามในบ้านหนองจานเตรียมพร้อมเลยภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดตามแผนกองทัพภาคที่หนึ่ง กำหนดเริ่มดำเนินการในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะคะครอบคลุมสองพื้นที่หลักก็คือบ้านหนองจานแล้วก็บ้านหนองย่าแก้วซึ่งอยู่ในแนวรอยต่อชายแดนไทยกัมพูชา ใช้เทคโนโลยีความปลอดภัยสูงค่ะส่งอะไรส่งรถไร้คนขับเข้าไปดำเนินการเก็บกู้วัตถุระเบิดคือการใช้รถไร้คนขับในภารกิจครั้งนี้ก็เน้นย้ำเรื่องของความปลอดภัยนี่นี่รถคันนี้คุณผู้ชมเข้าไปนะ คือถ้ามันระเบิดตุ้มต้ามมาเนี่ยไม่เป็นไรเพราะว่าไม่ได้มีคนขับรถแต่มันมีกลไกการควบคุม ก็ถือว่าเขาต้องการให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด คือวัตถุระเบิดเนี่ยมันเป็นภัยคุกคามร้ายแรงที่ต้องใช้ความระมัดระวังสูงในการจัดการคุณผู้ชมแล้วระหว่างปฏิบัติภารกิจเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็จะมีนี่สื่อกัมพูชาแล้วก็ชาวบ้านฝั่งกัมพูชา รวมไปถึง ลักษณะของสื่อต่างประเทศอ่ะเข้ามาเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดด้วยตามคลิปเลย
ណា យើងអត់មាន ប្រជាជនទេ ណា យើងអត់មាន
บางสำนักข่าวทำการไลฟ์ค่ะรายงานสดเลยผ่านสื่อออนไลน์
យើង អត់មាន ប្រមូលផ្ដុំ កម្លាំង ដើម្បីមក ប្រឆាំង
ตลอดช่วงการปฏิบัติการ ในคลิปภาพก็จะเห็นว่ามีทหารกัมพูชาจำนวนมากนะคะ
យើងអត់មាន ទេ ថៃ កំពុងតែរំលោភ លើច្បាប់
ตรึงกำลังอยู่ฝั่งตรงข้ามแนวชายแดน
អន្តរជាតិ ផង កំពុងតែ រំលោភទៅលើបទ ឈប់បាញ់គ្នាផង បាទ
เฝ้าสังเกตการณ์แล้วก็บันทึกภาพความเคลื่อนไหว
បងប្អូន សែបងប្អូន អត់សែ
ของฝั่งไทยอย่างต่อเนื่องค่ะ
មកនេះ ខ្ញុំផ្សាយ ចេញពីភូមិ ព្រៃច័ន្ទបាទភូមិព្រៃច័ន្ទណាយើងអត់មានប្រជាជនទេណាយើងអត់មានយើងអត់មានប្រមូលផ្ដុំកម្លាំងដើម្បីមកប្រឆាំងជាមួយនឹងទាហានថៃអីទេបាទយើងអត់មានទេថៃកំពុងតែរំលោភលើច្បាប់អន្តរជាតិផងកំពុងតែរំលោភទៅលើបទឈប់បាញ់គ្នាផងបាទបងប្អូនសែបងប្អូនអត់មានសែមកនេះខ្ញុំផ្សាយចេញពីភូមិព្រៃច័ន្ទបាទភូមិព្រៃច័ន្ទនោះទាហានរបស់គេប្រដាប់ដោយអាវុធគ្រប់ដៃបាទបាទយើងអត់មានទេប្រជាជនយើងអត់មានទេមានតែអ្នកកាសែតបាទណានេះ
สำหรับบรรยากาศบริเวณบ้านหนองจานนะครับวันนี้เต็มไปด้วยความคึกคักและก็พลังแห่งความสามัคคีของประชาชนคนไทยเป็นจำนวนมากที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อให้กำลังใจทหารแนวหน้านำทั้งอาหารน้ำดื่มและของใช้จำเป็นมามอบให้กับเจ้าหน้าที่เพื่อสร้างขวัญและก็กำลังใจนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะวันทำการวันพรุ่งนี้วันหยุดน่าจะมีประชาชนเดินทางไปสนับสนุนกันเยอะขึ้นแน่นอนครับประชาชนร่วมกันโบกสะบัดธงชาติไทยผืนใหญ่ท่ามกลางเสียงปรบมือและก็เสียงดังกึกก้องจากมวลชนที่เดินทางมาจากหลายอำเภอทั้งจังหวัดสระแก้วและใกล้เคียงนะครับโดยทุกคนพร้อมใจกันร้องเพลงชาติไทยดังก้องไปทั่วแนวชายแดนสร้างความปลื้มใจกับกำลังพลที่ยืนปฏิบัติการอยู่แนวหน้าครับ คุณอิทธิพัฒน์นักข่าวของเราได้มีโอกาสไปพูดคุยกับชาวบ้านในอำเภอตาพระยาซึ่งก็ได้รับผลกระทบจากการบุกรุกที่ดินของเขมรบริเวณหลักเขตแดนที่ สามสิบสี่ ชาวบ้านรายหนึ่งเปิดเผยครับว่าปัจจุบันเหลือที่ดินทำกินอยู่แค่เพียง สิบสอง ไร่จากเดิมหลายสิบไร่นะครับเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ถูกกัมพูชาบุกรุกเข้ามาใช้ประโยชน์แม้ที่ผ่านมาได้พยายามเรียกร้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาโดยตลอดแต่ยังไม่สามารถทวงคืนพื้นที่ได้สำเร็จครับวันนี้ตั้งใจเดินทางมาที่บ้านหนองจานเพื่อให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติหน้าที่พร้อมกับเรียกร้องหน่วยงานด้านความมั่นคงให้ดำเนินการอย่างจริงจังครับเพื่อทวงคืนแผ่นดินไทยที่โดนบุกรุกกลับมาโดยมองว่าหากฝั่งกัมพูชาปฏิบัติตามแนวหลักเขตแดนที่ถูกต้องตามข้อตกลงระหว่างประเทศปัญหาความขัดแย้งชายแดนก็จะไม่เกิดขึ้นอีกต่อไปครับ
มีที่ดินแล้วก็ถูกบุกรุกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีที่ดินอยู่กี่ไร่ครับ
ทั้งหมดสิบสี่ไร่
สิบสี่ไร่อยู่ในพื้นที่ตาพระยาใช่ไหม
ครับ ครับอยู่ในติตาพยาหลักเขตสามสี่มหาสามสิบหกก็ผมทำตั้งแต่ปีสามหก
สามสิบหก
สามสิบหก ทำมาต่อเนื่องแต่ที่ไอ้ตรงไปถึงหลักเขตมันยี่สิบไร่
ยี่สิบไร่
อ่าแต่ที่หลวงที่แบ่งให้สิบสี่ไร่ตอนนี้เหลือสิบเอ็ดไร่เขมรมันทำบุกรุกข้ามเขตแดนเรามาพอเราไปไล่มันก็ไม่ได้มันมีปืนเรามีแต่จอบกระเสียมไป หน่วยงานก็หน่วยงานก็ได้แค่ดู
ง่ายๆถ้าเขายึดหลักเขตจบไม่ได้มีอะไร
จบไม่มีอะไรหรอกใครก็จะไปหาเรื่องมันสามสิบหก
นอกจากนี้ยังพบชาวบ้านและก็ผู้สูงอายุในพื้นที่จำนวนมากนะครับมานั่งพูดคุยกันถึงสถานการณ์ชายแดนระหว่างสองหมู่บ้านซึ่งอยู่ไม่ห่างกันมากนักหลายคนยอมรับนะครับว่าแม้จะมีความกังวลใจต่อสถานการณ์ว่าอาจจะบานปลายแต่ก็ยังคงเชื่อมั่นศักยภาพของทหารไทยว่าสามารถควบคุมสถานการณ์ได้อย่างสงบเรียบร้อยครับ
กลัวไหมว่าเขาจะรบกัน กลัวยังไงอ่ะ จะจริงหรือ ไม่มีอะไรหรอกเนาะ ยายกลัวไหมว่าเขาจะรบกัน
เอ้ยก็กลัวแล้วเนาะ
กลัวยังไงอ่ะ
เอากลัวยันตัวยันลูกปืนมันตัว
มันจะจริงหรือ
จักแล้ว
ไม่มีอะไรหรอกเนาะ
สาธุ ยาย
แล้วยายเตรียมตัวเก็บข้าวเก็บของกันหรือยัง
มันจะออกลังเลย
โอ้ยังไม่ออกลังเลย ยังเก็บไว้อยู่ พร้อมไป
ปึ๊บปั๊บยังว่าท่านออกมันบ่
อืม พร้อมเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมถ้าให้ให้อพยพอะไรก็พร้อมทันที ให้ให้อพยพ
คือชาวบ้านที่เขาเดินทางไปที่หนองจานหนองหญ้าแก้วเนี่ยนะคะเขาก็มาจากหลากหลายพื้นที่ค่ะอย่างชาวบ้านจันทบุรีวันนี้ก็นำสิ่งประดิษฐ์ที่ทำเป็นกำแพงสื่อถึงการสร้างกำแพงบ้านหนองหญ้าแก้วกับบ้านหนองจานคือเขาอยากให้สร้างไปเลยกำแพงเนี่ยกั้นพรมแดน ระหว่างไทยกับกัมพูชาให้มันจบๆกันไปเขาแห่มาเลยนะคะเป็นลักษณะของการแสดงสัญลักษณ์แล้วก็เอาไปตั้งไว้ที่หน้าแนวจุดตรวจของทหารไทยสื่อให้ทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องฝ่ายความมั่นคงของไทยว่าต้องเดินหน้าในการทวงคืนอธิปไตยไทยให้ชาวกัมพูชาที่มารุกล้ำพื้นที่ผืนแผ่นดินของไทยออกไปจากพื้นที่แล้วที่สำคัญก็ร่วมกันรำลึกถึงทหารผู้กล้าที่สละชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดินด้วยค่ะ
ถึงเป็น
สื่อถึงกำแพงครับ
กำแพง กำแพง
กำแพงที่ กั้นระหว่างชายแดนไทยกับเขมรครับกัมพูชาครับ
ก็คือตั้งชื่อว่ากำแพงหนองยะแก้วกับบ้านจาน
ใช่ครับตั้งใจมากเลยครับ อยากแสดงออกถึงความ อธิปไตยของเราที่เราพี่น้องเราทุกคนหวงแหนได้มาวันนี้
เห็นมีพวกเหล่าทหารกล้าด้วยตรงนั้นสื่อ
อันนั้นสื่อถึงความ อยากจะให้พี่น้องเราทุกๆคน ได้คำนึงถึงว่าที่ผ่านมาที่เรา ได้สู้รบกับเขมรแล้วการสูญเสียเป็นอย่างไรเราอยากจะให้ พี่น้องเราทุกๆคนได้สดุดีทหารผู้กล้าอย่าลืมพวกเขาเพราะว่าพวกเขาเป็นผู้ที่เสียสละให้กับผืนแผ่นดินไทยเราครับ
นักข่าวคุยกับชาวอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วซึ่งอยู่ใกล้กับด่านบ้านเขาดินนะคะวันนี้เดินทางมาร่วมชุมนุมแล้วก็พูดถึงสถานการณ์การค้าขายตามแนวชายแดนบอกว่าตอนนี้มีการขยับจุดการค้าขายเข้ามาห่างจากด่านเฉพาะคนไทยก็มีชาวกัมพูชาอยู่บ้างนะสนับสนุนเรื่องการปิดด่าน คือไม่มีชาวกัมพูชาเราก็อยู่ได้นะคะกรณีที่ฮุนเซนเนี่ยบอกว่าปิดด่านทำให้คนกัมพูชาไปใช้สินค้ากัมพูชาเงินตราไม่รั่วไหลเศรษฐกิจของกัมพูชาดีขึ้นเธอก็มองว่าถ้าดีจริงแล้วทำไมชาวเขมรถึงพยายามจะอพยพกันเข้ามาไทยในช่วงนี้ก็คือบางส่วนเนี่ยลักลอบมาตามเส้นทางธรรมชาติถ้าเราติดตามข่าวสารเนี่ยเจ้าหน้าที่นะเขาจับกุมได้ไม่เว้นแต่ละวันเลยค่ะ
ไม่อยากให้อยากให้ปิดด่านเลยค่ะ ในเมื่อ เออ พูดเจรจาแล้วก็ยังไม่รู้เรื่องอยู่ให้ปิดด่านไปเลย ใช่เราก็มาให้กำลังใจทหารค่ะ ใช่อยากเอาแผ่นดินไทยคืนมาไว้ให้ลูกให้หลาน ถ้าเราไม่จบตอนนี้คือจะยืดเยื้อไปงี้ไม่รู้ข้างหน้าจะเป็นยังไง ในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเราก็เอาให้จบไปเลย มันไม่จบกับเราเราก็ปิดด่านเลย ไม่ต้องไปคบค้าสมาคมกับพวกมัน อ่า ถ้าดีขึ้นอ่ะ ลูกหลานบ้านมันอ่ะ มันไม่มาหากินประเทศไทยเราหรอกมันทำไมไม่ไปสร้างประเทศมันให้เจริญ มันมาสร้างประเทศเราให้เจริญทำไม แผ่นดินเราหนักอ่ะ มันเบาขึ้นเยอะเลยพอมันขนกลับบ้านอ่ะ
ขณะที่คุณวีระสมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันก็เดินทางมาพร้อมกับชาวบ้านแล้วก็นายธิติพัฒน์เสมาทองอดีตนายกเทศมนตรีตำบลบ้านใหม่หนองไทรและนางสมจิตจันทมาชาวบ้านที่สูญเสียที่ดินทำกินมามากกว่า สี่สิบ ปีนะครับเพื่อร่วมให้กำลังใจทหารและชาวบ้านที่มารวมตัวกันบริเวณจุดตรวจการตามแนวชายแดนของบ้านหนองจานนะครับคุณวีระเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะครับว่าการมาในครั้งนี้ตั้งใจมาให้กำลังใจทหารที่ปฏิบัติงานอยู่แนวหน้ายืนยันว่าจะไม่เข้าไปสร้างความวุ่นวายหรือว่าขัดขวางการทำงานของทหารอย่างที่เคยถูกกล่าวหาในอดีตเพราะในวันนี้ถือเป็นวันครบเส้นตายที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วกำหนดไว้ในการบังคับใช้กฎหมายว่าด้วยเรื่องพระราชบัญญัติป่าไม้การลักลอบเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายครับคุณวีระกล่าวย้ำนะครับว่าหลังเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปหากภาครัฐยังไม่ดำเนินการผลักดันชาวกัมพูชา ออกจากพื้นที่สองหมู่บ้านภาคประชาชนที่เดือดร้อนจากการบุกรุกที่ดินทำกินก็จะไม่สามารถอดทนรอได้อีกต่อไปพร้อมกับย้ำครับว่าตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมาก็คือตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ชาวบ้านหนองจานเริ่มร้องเรียนเรื่องนี้ก็ยังไม่มีเห็นการแก้ไขจริงจังแต่ตนเองเคยถูกจับกุมและก็ติดคุกในกัมพูชา กว่า สาม ปี หก เดือนจากการออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของชาวบ้านก็ตามนะครับคุณวีระก็ทิ้งท้ายนะครับว่าวันนี้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลและหากยังไม่สามารถผลักดันคนกัมพูชาออกจากพื้นที่ไปได้ก็อย่ามาห้ามประชาชนที่เขาเดือดร้อนมานานกว่า สิบห้า ปีเพราะนี่คือแผ่นดินของไทยที่ต้องทวงคืนกลับมาให้ได้ครับ
ในวันนี้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐเป็นหน้าที่ของรัฐบาล ชาวบ้านหนองจานและผม และรวมทั้งชาวบ้านคนไทยรวมทั้งพี่น้องประชาชนไทยที่มาในวันนี้พวกเราไม่ยุ่ง เราไม่ไปขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ แต่อย่างใดทั้งสิ้น แต่อย่างที่ผมบอกนะ ตั้งแต่หกโมงเย็น ของวันนี้เป็นต้นไป ถ้าหากยังไม่มีการ ผลักดัน เขมรออกจากบ้านหนองจานบ้านหนองยาแก้วคราวนี้อย่ามาห้ามนะครับ อย่ามาขัดขวาง ชาวบ้านหนองจานกับผมนะครับ
นั่นแหละฮะซึ่งตอนนี้ก็เย็นมาแล้วนะครับ สิบแปดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีเมื่อสักครู่คุณวีระก็ให้สัมภาษณ์กับคุณอิทธิพัฒน์อีกรอบหนึ่งนะครับว่าวันพรุ่งนี้คุณวีระพร้อมกับชาวบ้านนัดรวมตัวกันแถลงข่าวในพื้นที่ว่าจะตัดสินใจดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับคุณวีระยืนยันนะครับว่าไม่ได้เป็นผู้ขีดเส้นตายให้ผลักดันชาวกัมพูชาออกจากพื้นที่แล้วก็ไม่ใช่การเร่งรัดทหารเพราะเป็นอำนาจของรัฐบาลพร้อมวิจารณ์คุณอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีว่าไม่เหมาะสมกับการมีตำแหน่งเนื่องจากโยนภาระให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดและเจ้าหน้าที่ป่าไม้ให้เป็นผู้รับผิดชอบทั้งที่ทั้งหมดเป็นเพียงผู้ปฏิบัติตามนโยบายของรัฐบาลพร้อมกับระบุนะครับว่านายอนุทินกำลังรอยแพทั้งผู้ว่ากองทัพปล่อยให้เจ้าหน้าที่ต้องเผชิญกับแรงกดดันเพียงลำพังครับ
ท่านนายกอนุทินเนี่ย ท่านไม่เหมาะสมที่จะเป็นนายกนะ ผมถามหน่อยเถอะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเนี่ยเขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือเปล่า เขาเป็นเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงของจังหวัดสระแก้วนะเขาก็คือตัวแทนของรัฐบาล เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาก็เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเขาก็ปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมาย เขาก็มีสิทธิ์ที่จะยื่นคำขาดกับเขมร เขาก็ได้ยื่นคำขาดกับเขมร แต่นายกอนุทินมาลอยแพเขาได้ยังไง ทำอย่างนี้ไม่ถูกนะครับคุณเป็นนายกแทนที่คุณเนี่ยจะสนับสนุนการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ เสร็จแล้วคุณไปโยนให้ผู้ว่าคุณไปโยนให้ป่าไม้ว่าเป็นคนขีดเส้นตายอย่างนี้เนี่ยผมว่าไม่ถูกต้องนะอันนี้ผมขอ พูดตรงๆเลยนะว่าคุณอนุทินคุณทำอย่างนี้เนี่ยนะคุณไม่เหมาะสมที่จะเป็นนะครับ นายกรัฐมนตรี
ขณะที่คุณธิติพัฒน์เสมาทองเจ้าของที่ดินที่โดนบุกรุกนะครับกล่าวอย่างไม่พอใจนะครับว่าหากรัฐบาลยังไม่จริงจังกับการแก้ปัญหาก็ให้ยกพื้นที่ให้กับชาวกัมพูชาไปเลยนะครับขณะที่นายวีระก็ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าจะไม่ยอมเสียแผ่นดินให้กับกัมพูชาเด็ดขาดพร้อมกับมองนะครับว่าหากใครชี้ว่าไทยจะเสียเปรียบในสายตานานาชาติก็ขอให้มองอีกมุมว่าสิ่งที่กัมพูชากำลังทำอยู่คือการรังแกประเทศไทยนะครับแล้วไทยจะยอมถูกกระทำอยู่ฝ่ายเดียวได้อย่างไรส่วนกรณีที่รัฐบาลมองว่าสหรัฐมีบทบาททางเศรษฐกิจและอาจส่งผลต่อท่าทีของไทยคุณวีระก็ตอบโต้อย่างดุดันเลยนะครับว่าสหรัฐจะเข้ามาเกี่ยวอะไรด้วยเพราะนี่คือแผ่นดินของไทยเป็นเรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชาไม่ใช่เรื่องที่สหรัฐจะมาก้าวก่ายจากนั้นคุณวีระก็ได้ร่วมกันกับชาวบ้านร้องเพลงชาติไทยกลางพื้นที่บ้านหนองจานก่อนจะแยกย้ายการทำกิจกรรมพร้อมกับนัดหมายการแถลงข่าวแนวทางการเคลื่อนไหวในวันพรุ่งนี้เวลา สิบนาฬิกาต่อไปครับ